สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเอา หญ้านะคะ ที่ของ สีดอคุณเงินนะคะ อยู่ตอนนี้เราอยู่บ้านของคนรักนะคะ เป็นไงบ้างคะคนลอย
สวัสดีครับ
ค่ะ เราได้มา
สวัสดีครับผม
เอา หญ้าของสีดอคุณเงินใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ร้อนไหมคะ
ร้อนครับผม
ตอนนี้กำลังได้ครึ่งรถนะคะ เราจะเอาไปให้ น้ำหวานนะคะ ขอบพระคุณ คนรักนะคะที่ ได้ให้ หญ้ากับน้องน้ำหวานนะคะ คนลอยก็ตัดออกไปเยอะเลย
ยาวมากครับ
<laughs> ยาวด้วยค่ะ นี่ก็เป็นที่ของคนรักนะคะ ที่คนรักได้ปลูกหญ้าไว้นะคะ ส่วนของคนลอยนะคะ ก็ไม่เกิดนะคะ
ไม่เกิดครับผม
ที่ปลูกไว้ที่บ้านของหนูนะคะ ไม่เกิดเลยค่ะ มัน เกิดไม่สวยเนาะคนลอยเนาะ แม่หนูบอกว่าให้ ไปปรับ ปรับดินใหม่นะคะ ค่ะ แต่ก็มีความจำเป็นนะคะ เราก็ต้องไปปรับดินค่ะ เพราะว่าเอาไว้ให้น้องน้ำหวานนะคะ กินหน้าแล้งนะคะ ต้อง เอ่อต่อน้ำต่อ หลายอย่างนะคะ ที่สวนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูนะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไปบ้านนะคะ เพราะว่า ธุระบ้านคนหล่อยังไม่เสร็จนะคะ เราจะเอาไปเต็มรถเลยเหรอคะคนลอย
ไม่ครับผม เราจะไปแค่พอกินครับ
ค่ะคนลอยว่าเอาไปแค่พอกินนะคะ เอาไว้ให้สีดอขุนเงินและช้างเชือกอื่นๆนะคะ ด้วยนะคะ ก็ ก็ขอบคุณคนรักนะคะ ที่ให้ได้ให้อาหารน้องน้ำหวานนะคะ หลายรอบแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ คนรักก็ได้แบ่งปันให้น้องน้ำหวานหลายรอบแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณคนรักนะคะ คนลอยก็จะเหยียบนะคะ เหยียบให้มันได้ หยาดหยาดทำไมถึงเหยียบคะคนลอย
เดี๋ยวให้มันยุบครับ
อ๋อเหยียบเพื่อให้มันยุบนะคะ
ครับผมแล้วรถวิ่ง เราจะมันจะไม่ปิว
ค่ะ ค่ะคนลอยว่ามันจะได้ไม่ปลิวนะคะ
พอดีมันไม่เยอะครับผมก็เลยไม่ได้รัดครับ
อ๋อเอาไปแค่พอกินนะคะ ค่ะ วันนี้มีแดดเนาะเมื่อวานไม่มีแดดเมื่อวานหนาววันนี้ร้อนนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนน้องน้ำหวานเจอ เอ่อหญ้ากันเลยค่ะ อ่าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้สาวน้อยของเรานะคะ ว่าที่คุณแม่นะคะก็ จะไปอาบน้ำนะคะกินน้ำนะคะ เดินก็จะไม่ออกแล้วค่ะ <laughs> เดินก็จะไม่ออกละ
มาต่อเลย
น้ำจะไหลไม่ควรไหล
ไม่รู้ครับ
นี่ค่ะ อาบน้ำเองเลยค่ะ สงสัยหิวน้ำ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ปล่อยให้กินเองเลยคนลอย เอาใส่ยางใส่ถังอ่ะ โอ้ คนลอยคะถังใหญ่กว่านี้ไม่มีหรอคะ ไม่เห็นถังที่บ้านมีอยู่นะ
นี่ครับ
<laughs> โอ้ยคนลอยแม่เอาถังมาให้ลูกสาวแม่ ก็บอกว่าจะเอามาเปลี่ยนให้มาเปลี่ยนถังนั้นมันแตกหรือเปล่า
ถังเล็กอาศัย เวลาเรา
อะ
ล้างครับผม
เหรอคะ
ง่าย
อืมง่ายใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหคนลอยว่าง่าย
ถ่ายเทน้ำได้สะดวกครับผมไม่เป็นถังใหญ่
นี่ดูนะคะคนลอยว่าถังเล็กเลยง่าย เอาถังใหญ่มาดีกว่าเอามาเอามาอีกด้วยถังหนึ่งอ่ะ เอามาเติมไว้ด้วย ใส่วันนี้หิวน้ำนะคะเพราะว่าอากาศร้อนค่ะวันนี้ เมื่อวานก็กินต้นไม้ไปนะคะ วันนี้ก็กินหญ้าไปนะคะพรุ่งนี้ก็ จะไปหา หาอะไรคะคนลอยหาอะไรดีพรุ่งนี้
ยังไม่รู้เลยครับผม
คนลอยว่านอนคิดก่อน ต้องหาสลับปรับเปลี่ยนให้เขานะคะ กินน้ำสบายใจเลย
สับปะรดก็ เหลือแค่หนึ่งวันก็หมดแล้วครับสับปะรด
ค่ะถ้าเอามาประมาณนี้นะคะวันหนึ่งหมดค่ะ วันหนึ่งหมด กินเก่งนะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะ ได้ก่อไฟนะคะให้น้องน้ำหวานนะคะ ก่อไฟรอบโรงช้างนะคะ เราต้องก่อไฟก่อนก่อนมืดนะคะ ยุงจะไม่มาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราก่อไฟมืดนะคะยุงมาแล้ว พ่อก็อาบให้ลูกสาวก็เล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะแม่บ้านจะเอามาเองดีกว่าเอาถังใหญ่มาดีกว่า มาให้ลูกเล่นดีกว่า วันนี้ไม่ได้มานอนกับน้องน้ำหวานนะคะเพราะว่า แม่ไม่อยู่นะคะ ต้องนอนเฝ้าบ้านหลังใหญ่นะคะ นี่จะให้น้องน้ำหวานนอน นอนที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยววัน แม่กลับมาจากทำธุระนะคะก็จะได้มานอนกับน้องน้ำหวานนะคะ เออดูค่ะดูลูกสาวหนูค่ะตุตะตุตะเดินมาแล้วค่ะ เออ ลูกสาวข่อย อ่าเดี๋ยวออกกำลังกายเลยลูก ออกกำลังกายสักสักสองรอบสิลูก เออ เลยเอาเดินเลยลูกเดินเลย เดินบริเวณนี้แหละลูกเดินไปเล่นเลยลูก อืม แล้วก็จะปล่อยให้น้องน้ำหวานนะคะเดินก่อนนะคะเอาเดินไปไหนละคะน่ะ <laughs> เดินออกวนมาลูกวนมาน้ำหวาน
มามามา
มาพ่อว่ามาแล้วมาก่อนเร็วเร็วเร็ว อ่าพ่อบอกมาก่อนมามา เออพ่อก็สั่งได้นะคะ โอ้โห พ่อนั่งสั่งให้ลูกมานะคะลูกก็มา เออมากับลูก หนูจะไปไหนน่ะ
มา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 
มามามาเร็วมามา เออ
กินหญ้าเร็ว
ไปกินหญ้าไปลูกไป ก็ สวน นี้นะคะก็เป็นสวนของช้างอีกเชือกนะคะ เชือกเลยนะคนลอย
แม่มูลครับ
อ่านี่เป็นสวนของแม่มูลนะคะ ช้างบรรทราชเหมือนกันนะคะ กินต้นอะไรคะน่ะ
เครือครับ
อะไรนะ
เครือ
อ๋อตอนนี้ปล่อยให้กินเครือนะคะ ให้เขากินก่อน เออพอกันลูก
ไปกิน ต้นมะม่วงครับ
เดี๋ยวกลัวไปกินต้นมะม่วงเขา
มามา
<laughs> พอกันลูกพอก่อน ไม่ยอมมานะคะเห็นเครือนี่กินใหญ่เลยค่ะ
มามามา
โอ้ ไป ก็ให้เดินชมรอบบ้านตัวเองก่อนนะคะก่อนจะ
เดินกินหญ้าข้างล่าง เดินเล่นครับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ให้เดินเล่นรอบบ้านตัวเองนะคะ แล้วก็จะไป มามาอะไรคะเขาจะกินกินหญ้าในรถเขาหรือเปล่า <laughs> น้ำหวานเขาจะเชื่อฟังพ่อเขานะคะ ก็จะปล่อยให้เดินเล่นนะคะวันนี้
เดินนะเดินเดินนะ เดินนะเดิน มามา
ไปไปไปตามพ่อแม่พ่อพาไปกินอะไรน่ะไปหวาน ถ้าหนูบอกไม่ฟังนะคะ
มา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  เอากินหญ้าด้านล่างครับ
ไปเดี๋ยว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 พาไปกินหญ้าข้างล่างใช่ไหมคนลอย
ครับผม
ไปเดี๋ยวพาไปกินหญ้าข้างล่างนะคะวันนี้ ให้นางได้ เดินเล่นนะคะ เป็นแบบธรรมชาติเขาเลยนะคะ
มาแล้วมามามา
ไป ตรงนี้ก็ ป่าหญ้าตรงนี้ก็เป็นของช้างอีเชือกนะคะ อืม ค่ะ
ถอยถอย
ปล่อยให้เขา คนลอยก็จะปล่อยให้เขา กินหญ้าตามตามกินหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรคะคนลอย
หญ้า ไม่รู้ครับผม
คนลอยว่าหญ้าไม่รู้นะคะ
จำชื่อไม่ได้ครับ
จำชื่อไม่ได้ หญ้านี้น้องน้ำหวานก็ กินดีนะคะหญ้าตัวนี้เกิดจากธรรมชาตินะคะ ปล่อยเขาใช่ไหมคะวันนี้
ครับผม
ค่ะวันนี้ปล่อย
ไปกินไปเรื่อยครับผมแล้วก็เข้าหลักครับ
ค่ะ
ก็จะกินหญ้าที่เราตัดมา
คนอะไรก็จะ นั่ง เฝ้านะคะ ที่เฝ้าเพราะอะไรคะเพราะว่ากลัวไป ไปกินหญ้า ของอีกเชือกนะคะ
กินหญ้า ครับผม
ค่ะ กลัวของเขาเสียหายนะคะ
ถอย ไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะเดินไปแล้วค่ะ แล้วอีกสักพักนะคะแล้วก็จะเอาไป เข้านอนนะคะเราจะได้ก่อไฟให้นะคะ เราต้องก่อไฟแต่หัววันนะคะเพื่อป้องกันยุง ไม่ให้เยอะนะคะช่วงนี้หน้าเกี่ยวข้าวยุงก็จะ เยอะหน่อยค่ะ ไปไหนลูกไปกลับไหม
หมดที่ไปแล้วครับทางตันแล้วครับ
ทางตันก็ก็จะกลับมาหาพ่อเขานะคะ
อ่ะป๋ามา มาเนี่ย
นี่คือเขาสื่อสารกันนะคะ สาวขนตายาวนะคะ ก็ได้ออกกำลังกาย แล้วนะคะก็กินหญ้า ที่เอามาจากบ้านของคนรักนะคะ สงสัยหญ้าบ้านของคนรักอร่อยนะคะดูค่ะดู โอ้ย เป็นอย่างน้อบ่อยากมองกล้องหรอวะ คนหล่อยก็ได้เอาหญ้าลงรถนะคะ
กินได้ครับสองวันครับ
อืม
ถ้ากินสามวันใบจะแห้งครับผมจะไม่กิน
อ๋อถ้าเอาไว้หลายวันก็ใบจะแห้งใช่ไหมคะ ค่ะ เขาก็จะไม่กินนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะให้ ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เพื่อให้หนูได้ทำคลิปดีๆให้คนหล่อได้ทำคลิปดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ให้ บ้านพังน้ำหวานตลอดมาและให้กำลังใจทีมงานของเราตลอดมานะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ